แต่งมาเกินครึ่งล้านนะฮะแต่งมานี่คันนี้คันนี้ได้คันหนึ่งเลยนะชุดแต่ง หน่อยขอไม่หน่อยสถานการณ์สดสด ขอไม่หน่อยครับนี่สถานการณ์สดๆนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะ Hyundai Staria เดี๋ยวยังไม่ให้ดูภายในยังไม่ให้ดูภายในให้ดูภายนอกก่อนนะครับรถคันนี้ สองปีกว่าๆนะครับนี่มาอย่างนี้เลยนะนี่คือตัวท็อปสุดตัวพรีเมียมนะฮะหลังคาแก้วหลังคาสลูปนะครับ signature โลโก้ต้องอย่างนี้นะฮะต้องรอบคันนะครับไฟหน้าไฟ daytime อย่างนี้นะแบบตะโกนตะโกนนะครับเดี๋ยวจับผิดกันก่อนก่อนที่จะขายไปคูดนะฮะมองเห็นไหม แต่ผมมาเห็นรอยอยู่นี้นิดนึง มีรอยอยู่นี้นี่รถมือเดียวนะฮะ warranty โชว์รูมยังเหลืออีกยาวๆเลยนะครับรถคันนี้ warranty แสนห้าหมื่นกิโลห้าปีนะฮะรถสองปีกว่าๆที่มาอย่างนี้นะบันไดข้างสไลด์ไฟฟ้านะครับนี่สูงๆนะเปลี่ยนสีได้นะเป็นไฟ ambient light นะหลายสี นี่คือบรรยากาศภายใน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับทำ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 ผมจะให้ดูข้างในนะครับอลังการแน่นอนคันนี้ พร้อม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 นี่นะฮะโอ้โหตัวท็อปต้องอย่างนี้นะฮะนี่คือตัวท็อปนะท็อปสุดนะ สองล้านสี่แสนนะนี่แต่งมา หกแสนกว่าบาทนะครับโอ้โหภายในที่ทำมาแบบหรูหราอลังการมากนะครับ สองจุดสอง ดี นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนี่นะนี่เข้ามาอย่างนี้นะนะเบาะตึงๆนะนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปานะ ถุงพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะครับโอ้โห นี่คือ the best of the year นะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับรถตู้นะ ปรับเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับที่วางของวาง iPad วางโน้ตบุ๊กทำงานได้นะครับปรับแบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับนี่นะฮะหรูหราแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกแน่นอนคือคุณประโยชน์เนี่ยเซตมาอย่างลงตัวนะครับไฟฟ้าแบบหรูๆนะทั้งเบาะคู่หน้าซ้ายขวาเลยนะครับแบบนี้ นี่เอนเบาะหลังนะครับตรงนี้ ปรับเอนไปมาได้นะครับและเบาะนวดได้ใครที่ตามหาเอาไปเที่ยวปีใหม่นะนี่คือของขวัญปีใหม่ที่ผมจะมอบให้กับไมค์รถบ้านนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงนี่นี่คือยังขายไม่ได้นะเดี๋ยวต้อง big cleaning นะต้องเคลือบแก้วต้องขัดเงา รอยขนแมวอะไรต่างๆแทบแทบจะไม่เห็นแต่ก็ต้องเก็บนะฮะ เปิดไฟฟ้านะครับนี่นะฮะ Staria นะ สองจุดสอง โลโก้ต้องอย่างนี้นะตัวท็อป มาดูด้านท้ายนี่โอ้โหโอ้โหได้ใช้หรือเปล่านี่ผมจะซีเรียสมากเลยนะพวกเนี้ย โอ้โห นี่คือ ใครที่ได้ไปนะนี่หรูหรา luxury เลยนะ นี่นะโอ้โห นี่ปรับไฟฟ้าหมดนะครับนี่เลื่อนมาทั้งแผงเลยนะ โอ้โห นี่นะปรับพนักพิงทุกอย่าง ไฟฟ้านะแยกซ้ายขวาหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ให้ดูหลังคานิดนึงหาที่ไหนนะครับ ผมบอกเลยไม่ไม่มีผมยังโดยส่วนใหญ่นะรถตู้เนี่ยไม่จะเยอะ คันนี้ก็เป็นปัญหาของคนรวยอีกหนึ่งคันนะครับ ซื้อมาแล้วมาแต่ง เอาไปจอดแล้วก็มาขาย แต่งมาเกินครึ่งล้านนะครับแต่งมานี่คันนี้ผมแอบถามเจ้าของแล้วก็ซิบบอกมา มานี่ซื้อคันนี้ได้คันหนึ่งเลยนะชุดแต่ง เพราะว่าคนรวยเนี่ย เนี่ยต้องการความสบาย ต้องการความหรูหรา แต่งมาอย่างนี้ แล้วกลางคืนเนี่ยไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวไฟกลางคืนให้ดูอีกทีนะหรูหราอลังการจริง ๆ นี่นะ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาสถานการณ์สดๆนะฮะเข้ามาแล้วรีวิวอย่างนี้ ให้เห็นแบบ real time นะฮะก่อนที่จะ brake cleaning จะให้มันฉ่ำวาวให้มันอลังการขึ้นกว่านี้ไอ้นี่คือถ้าเจ้าของดูแลไม่ดีจริงๆ สภาพอย่างนี้ไม่ได้นะนะนี่นะถุงพลาสติกยังมีอยู่เลยนะครับ เนี่ยหลังคาสลูป ตามหาตัวนี้อยู่นะ Hyundai Staria นะ ตัวพรีเมียมตัวท็อปที่สุดนะ top model นะ โทรหาผมเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า ห้า หก เก้า หก เก้า แล้วรถจอดอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะโหตรงนี้ตรงนี้เป็นคริสตัลด้วยนะ โอ้โหหรูหราจริง ๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน